สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อก็พัฒนาตรงนี้นะคะ นี่เพราะว่า ชะอมท่วมหลังคาแล้วห้องน้ำแล้วเนาะพ่อ
ท่วมหมดแล้ว
ท่วมหมดแล้วก็ไม่ได้ซ่อมเนาะค่ะ โอ้คักแถวบันนี้ อ้าวส้มโอเป็นลูกแล้วบ่พี่
เป็นแบบนี้
อ้าวดกแท้ค่ะนี่ ส้มโอเป็นลูกแล้วเด้อค่ะแต่หกยังไม่ทันได้ซ่อมให้เพิ่นอยู่นี่ ต่อไปก็ชะอมก็เพียบนะคะนี่ พ่อก็ค่อยๆตัดออกค่ะ เพราะว่านี่แหละ
ก็เห็นอันนั้นไว้
มันหนามค่ะ เห็นยังพ่อ
เรื่อย
เลื่อยเขียวๆก็ไม่เห็นได้แม่ก็ว่าเห็นอยู่ตรงนั้น ห้าวบ่ได้เอาไปหน้าบ่
ถือมาแต่ตัดไม้ไผ่เมื่อวานนี่อยู่นะ
ตอนใดจะเอาไว้
เอาแย่งอยู่ไสล่ะ
แย่ง จักอยู่ไสแย่งกะ
บ่เห็น
คอยก็ไปหาชั่วโมงแหละ แต่คมอยู่เนาะมีดเจ้ากะ ค่อยๆซ่อมไปมันหนาม ถ้าเราไม่ซ่อมก็ไม่สามารถนะคะ ทุกคน ว่าสามารถสิเก็บได้แล้ว อันนั้นน่ะเหงื่อพ่อแบบเปียกชกนะ เหงื่อบ่หรือฝน
ฝนไม่ใช่นี่ ฝนนั่นแหละ
<laughs> ตัดหญ้านะคะ พัฒนา ต่อไปก็ได้เก็บแล้วค่ะ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เก็บแล้ว พวกผักพวกนี้ก็
น้ำก็โลก
น้ำกระดอกกระเดี้ยข้างตออยู่สายนี่ค่ะ อันนี้มะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่สามฤดูบ่ แต่ว่านี่ค่ะแทงยอดขึ้นแล้วนะคะ นี่ทุเรียนก็ หญ้าก็หกคือกันได้ทุเรียนเขาก็บ่เอาหญ้าออกให้มันเลยนี่ แตกยอดซะอยู่ค่ะ แตกยอดอ่อนนะคะ นี่ ต้นแดงนะคะ อันนี้ก็โอแก่แล้วอันนี้ค่ะ พ่อก็ตัดได้ตั้งเยอะแล้วนะคะ สนามนี้ ก็พัฒนาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปจำปาดงกันนะคะ มังแน่งามเถอะค่ะ ต้น ทองนพคุณนะสวยมากค่ะ อันนี้ต้นเล็กค่ะนะคะ เพราะว่าตอนที่ปลูกก็เล็กๆเองค่ะนะคะ ก็กำลังจะเริ่มสวยเหมือนกันนะคะ นี่ให้ล่าบักออก พัฒนา อ้าว นี่ แดดออกแล้วค่ะ เมื่อกี้นี่ฝนลินนะคะ แมบแมบแมบอยู่ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปเตรียมนะคะ ไปเตรียมตัดนะคะ ซุปเปอร์รองเท้าไก่ไว้ต้ม บ่ายๆนี่ค่ะแอดอ่อนๆนี่แหละ เตรียมไว้ เดี๋ยวเราก็ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ไปจำปาดงนะคะ ของป้าเล็กนะคะ ไปทำบุญให้ท่านด้วยแล้วก็เหลือจาก เอาไปให้ วันคล้ายวันเกิดนะคะของลุงพลนะคะพรุ่งนี้
ครับต้นมะพร้าวอยู่บ่นะ
ใส่บาตร เอาไปต้นมะพร้าวบ่ ใส่เนาะ อันนี้เป็นมะพร้าวนะคะทุกคนนี่ อันนี้มะพร้าวพวงทองนะคะ มันกระทับหันแล้วจ้า มันขอสีเอาออก นี่เฝ้าอันนั้นเด้อ นี่ค่ะอันนี้อันหนึ่ง ห้องน้ำเนาะ นี่ต้นมะพร้าว อยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะคะนี่ ความงามค่ะนี่ เดี๋ยวมันกระลนบดดอกใบมัน นี่ค่ะมะพร้าว ก็เอาไว้อยู่ใกล้ๆหน่อย โอ้ข้าวคืองามแถพ่อ
งามแล้วข้าวได้ปุ๋ย
ยิ่งเรายิ่งปลูกมะคงมะเขือใส่ยิ่งงามแล้วนี่ เขียวสะอุ่มพุ่มสวัยแถวบ้านนี้ นี่ค่ะพ่อก็ตัดไปแล้วนะคะ ก็ซ่อมไปเรื่อยๆนี่แหละ วันละเล็กวันละนิดวันละหน่อยนะคะซ่อมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สะอาดหูสะอาดตาแล้วก็จะได้กิน ยอดมันด้วยนะคะ น้ำเลย นี่ค่ะส้มโอก็3 ลูกนะคะ น่าจะติดนะคะอันนี้ FC นี่ บักส้มโอเดี๋ยวลองชิมค่ะรอให้มันแก่ก่อน เขาบอกว่าหวานอยู่นะแต่ไม่ใช่สีชมพูเด้อ เป็นพันธุ์สีขาวนะคะ ตัดไปหอดพุ่นแล้วเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ4 โมงเย็นแล้วค่ะนะคะ ก็เริ่มแดดนี่ค่ะกองหินนะ จนบ่ยั่งนะคะ <laughs> ทั้งหินทั้งทรายจนแปะและแปบละ นี่ค่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ แล้วก็มีนะคะนี่มะพร้าว วุ้นกะทินะคะ วุ้นกะทิก็ใส่เรื่อยๆนี่ค่ะล้างถ้วยล้างชามก็ยังไม่ทันได้เสร็จนะคะทุกคน ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่เดี๋ยวค่ำๆก่อนถ้าทำแต่หัววันเดี๋ยวมันจะบูดนะคะเนาะ เราก็อุ่นแต่เช้าแล้วก็เตรียมไปเลยนะคะพรุ่งนี้ ขนมจีนก็เยอะอยู่นะคะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะขนมจีนเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ น้ำยาก็น้ำยาป่านะคะ ใส่ลูกชิ้นใส่ซุปเปอร์นะคะรองเท้าไก่นะคะหนักนะคะนี่ดูเหมือนดูในภาพเหมือนมันน้อยค่ะแต่ว่าเยอะนะ FC 30 โลนู่นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของไหว้เรานะคะ ก็ มะพร้าวนะคะ เอาไปแช่ไว้ในถังก็มี พวงมาลัยก็อยู่ในถังนะคะ เพราะว่าสั่งน้ำแข็งมา กลัวมันจะเสียเนาะค่ะ อันนี้คือหวายนะคะ ซื้อกับบ้านก้นบุญที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพ่อเนี่ยค่ะ200 บาท อันนี้จะทำยังไงเนาะ นี่นะคะ ดูค่ะต้นนะคะ พุทธรักษานะคะ ก็จะมีสีส้มนะคะ สีแดง สีเหลือง แล้วคุณแม่ก็เอาจากกระถางลงมาปลูกแล้วนะคะ ตรงนู้นค่ะ อันจะเป็นดอกสีส้มๆนะคะ ให้เขาขยายพันธุ์แบบเยอะมากๆ เดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่กระถางใหม่นะคะ เพราะว่าเขาชอบน้ำค่ะ พุทธรักษานี่ คุณแม่ก็ซ่อมแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ตัดหญ้าออกแล้วก็เอาผักกระแยงนานะคะ แล้วก็ผักพายน้อย แล้วก็ผักก้านจอกนะคะ ปลูกลงไปตรงนานี่ค่ะนะคะ ดูสิคะนะสวยมากเลย มันจะมีเหลืองแดงนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ บานเย็นจะเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเราปลูกก่อนเนาะเอามาตั้งแรกๆ ตอนนี้คือหน่อเขาแบบขยายได้เยอะมากแล้วค่ะนะคะ ส่วนข้าวค่ะ นี่ก็สวยเหมือนกันเพิ่งดำไปนะคะ ก็งามถึงขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้ส่วนบ้านบุรีนะคะ เดี๋ยวไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวเราอาจจะหักออกไปตรงกลางนะคะ เดี๋ยวก็ทำให้มันขึ้นตรงกลางเลย อาจจะสวยเหมือนกัน ให้มันเลื้อยขึ้น ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ ที่เข้ามา ชมนะคะ คลิปนะคะ ให้กับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณค่ะ กดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหน้านี่ค่ะต้นนี้ก็ให้เราได้แบบร่มเงานะคะ สามารถจอดรถตรงนี้ได้นั่งเล่นได้นะคะ ก็บรรยากาศงามงามค่ะนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกก็ขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ